ถึงเวลาสำหรับการรับโค้ดอั่งเปาใครกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้รับแจกซองอั่งเปา สามารถสแกนมือถือของท่านรับใน True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Shopee Pay ได้เลยทั้ง 2 แพลตฟอร์ม ได้เลยทั้ง 2 แพลตฟอร์ม ทีนี้นะครับผมอยากทราบสักนิดนึงว่าเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราในช่อง KabTang นั้นชอบซองของ True Money Wallet หรือว่าซองของ Shopee Pay มากกว่า อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับบอกผมไว้ใต้คลิปสักนิดนึงนะครับผมอยากรู้ว่า Shopee Pay เนี่ยเสี่ยงเยอะกว่าไหมหรือว่า True Money Wallet ท่านสะดวกกว่า จะได้แจกรางวัลได้ถูกต้อง รางวัลใหญ่ๆ รางวัลดีๆ รางวัลแบบนี้ผมจะแจกทุกวันแนะนำเพื่อนสมาชิกติดตาม สนับสนุนโดยบริษัท Convert ขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ USDT และ TRX ที่ดีที่สุดทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด กดกระดิ่งเอาไว้และก็เข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะรอรับซองอั่งเปาซอง Wallet แบบนี้นะครับได้ฟรีๆแบบทุกวันเลย กติกาการรับซองอั่งเปาช่องของเรานะครับง่ายแสนง่ายเพียงแค่นะครับเพื่อนสมาชิกเข้ามาในกลุ่ม Telegram ของเรานะครับแล้วก็รับซองอั่งเปาแบบฟรีๆไปเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมขออนุญาตสร้างซองให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วผมจะเข้าไปปล่อยลิงก์นะครับสำหรับทั้งซอง True Money Wallet นะครับแล้วก็ทั้งซองในส่วนของ Shopee Pay ทั้ง 2 แพลตฟอร์มนี้สามารถมากดรับนะครับในส่วนของรางวัลง่ายๆ ฟรีๆเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ รับซองอั่งเปาง่ายๆ ในกลุ่มได้เลย เพื่อนสมาชิกผมได้ทำการทิ้งเอาไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ True Money Wallet นะครับแล้วก็ในส่วนของ Shopee Pay นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมมาได้เลยในซองนี้นะ นอกจากนี้นะครับผมก็สามารถที่จะกดในส่วนของรับโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับสายเหรียญคริปโตนะผมจะมีแจกรางวัลรวมถึงกระทั่งข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมได้แบ่งปันกันในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเลขนะครับรางวัลฉลากนะครับ เพื่อนสมาชิกชอบแบบไหนนะครับ สามารถที่จะเข้ามาได้เลยก็รับเงินรางวัลง่ายๆ ฟรีๆกันแบบนี้ติดตามไว้ด้วยสำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับกดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ add เก็บ True นะครับมี 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็น add เก็บ True นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่ง add KabTang นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับแล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปใน EP นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ